สำหรับรถฟีลาโน่ถ้ามีอาการสตาร์ทอืดสตาร์ทไม่ไหวสตาร์ทยากให้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยครับ สำหรับแบตเตอรี่ใหม่ก่อนใส่ต้องเอาไปชาร์จสัก 10 นาทีก่อนนะครับ แล้วก็ลงวันที่ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ลงวันที่เราจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าแบตเตอรี่เราเปลี่ยนไปนานแล้วเท่าไหร่นะครับ
รหัสลับดาวินชี
คันนี้ก็จะเป็น Yamaha Filano นะครับ อาการก็คือสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ เวลาที่เราสตาร์ทแล้วมันจะอืดๆนะครับ เอาแบตเตอรี่เก่าไปชาร์จแล้วนะครับ สตาร์ทได้แป๊บเดียวนะครับ แล้วมันก็จะสตาร์ทอืดสตาร์ทไม่ไหวนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยนะครับ ผมจะใช้ของยูซ่าเลยนะครับ ตัวนี้ ใช้ยูซ่าไฟแรงนะครับ ราคาก็จะแพงนิดนึงนะครับ สำหรับน็อตตัวนี้นะครับ เวลาที่เราใส่น็อตของแบตเตอรี่ ถ้าเกิดว่ามันใส่ยากใส่ไม่ค่อยลงนะครับ เพราะว่าน็อตมันสั้นนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ให้เราทำการหาลังกระดาษนะครับ ผมก็จะใช้ลังกระดาษในการรองพื้นไว้ข้างล่างนะครับรอง ใต้น็อตนะครับรองใต้น็อตตัวเมียนะครับ ลังกระดาษเนี่ยมันจะทำให้ น็อตตัวเมียมันสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ลองเนี่ยเราจะใส่น็อตไม่ได้นะครับ เพราะว่าน็อตมันสั้นนะครับ จะใช้ลังกระดาษก็ได้หรือว่าพลาสติกนะครับ พลาสติกตัดมาชิ้นเล็กๆแล้วก็พับเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปแล้วเราก็ใช้น็อตนะครับ ยัดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะดันน็อตขึ้นมาทำให้น็อตมันสูงขึ้น มันจะใส่ นะครับ ใส่น็อตตัวผู้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ มันจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ กรณีที่เราจะใส่ขั้วสายไฟนะครับ มันจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าน็อตมันสั้นลงไปไม่ถึงนะครับ ถ้ารถเรามีอาการแบบว่าสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ กดแล้วมันไม่มีเสียงแชะเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ ปุ่มสวิตช์นะครับ ปุ่มสวิตช์กดนะครับ ให้เราทำการถอดปุ่มสวิตช์นะครับ กดสตาร์ทนะครับ ออกมาทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ามันมีบางกรณีที่ ปุ่มสวิตช์มันสกปรกนะครับ มันก็เลยทำให้สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ อันนั้นคืออาการสตาร์ทไม่ได้เลย ก็ให้ไปดูที่ปุ่มกดสตาร์ทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทแล้วนะครับ มันได้ยินเสียงสตาร์ทได้ยินเสียงไดสตาร์ททำงาน แต่ว่าเสียงมันอืดมากนะครับ รถมันเหมือนไม่มีแรงในการสตาร์ทนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยนะครับ อาการแบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพก็คือไฟมันจะ ไม่พอนะครับ ไฟมันจะไม่พอในการสตาร์ทนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ใหม่เนี่ยกดปุ๊บสตาร์ททีเดียวชึ่งเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือเวลาที่เรากดสตาร์ทเนี่ยเสียงมันจะอืดๆนะครับ เหมือนรถมันไม่มีกำลังในการสตาร์ทเนี่ยก็คือแบตเตอรี่ไฟอ่อนแล้วนะครับเพื่อนๆให้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่อย่างดีก็ราคาก็ประมาณ 400-500 นะครับ ถ้าราคาต่ำกว่านี้ก็คือตามคุณภาพนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกไซส์ เลือกซื้อเอาได้เลยนะครับ ของผมนี่จะใช้ของยูซ่านะครับ แบบสตาร์ทมือนะครับ ของคันนี้ก็คือ ตอนแรกที่มาเนี่ยก็คือมันสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับ ได้ทำการแก้ไขปุ่มสวิตช์กด สตาร์ทด้วยนะครับ ก็ถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ขัดทั้งตัวที่เป็นสปริงแล้วก็ตัวหน้าสัมผัสนะครับ พอแก้ไข ปุ่มกดสตาร์ทเสร็จแล้วเราก็มาแก้ไขแบตเตอรี่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าสตาร์ทอืดนะครับ พอสตาร์ทได้แล้วก็สตาร์ทอืดชาร์จแบตแล้วก็ยังสตาร์ทไม่ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทกันเลยนะครับสำหรับรถ Yamaha Filano นะครับคันนี้
โอเค สตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ ถ้าแบตใหม่เนี่ยไฟแรงสตาร์ทติดง่ายนะครับ ถ้าแบตเก่าแบตเตอรี่ไฟไม่มีเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่าไฟ ไม่พอนะครับ ไฟไม่พอเนี่ยมันจะสตาร์ทอืดนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเราสตาร์ทอืด ให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยนะครับ สตาร์ทอืดนี่แบตเตอรี่ไฟไม่พอนะครับ ของคันนี้ก็คือสตาร์ทอืดนะครับ สตาร์ทอืดมากนะครับ ไฟไม่พอนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือ แก้ไขนะครับ สวิตช์กดสตาร์ทมือนะครับ สวิตช์กดตัวนี้มันสกปรกนะครับ มันก็สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ พอแก้ไขตัวนี้แล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้ไม่ได้อีกนะครับ แบตเตอรี่ก็ ไฟอ่อนได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไฟอ่อนปุ๊บสตาร์ทไม่ติดแน่นอนนะครับ มันจะอืดๆเลยครับ อาการ สังเกตง่ายๆ คือเวลาสตาร์ทแล้วเครื่องมันอืดมากนะครับ นี่เลย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ